สุมนสวันดิตาสุนดาริมาดาวีจันทรสโหดริเฮมมเย มุนิกนวันดิตโมกขประทายนิมัญจุลภาชุริเวทานุเต หนึ่งในบทกวีที่ไพเราะที่สุดของพระแม่ลักษมี ซึ่งได้ถวายบทมนต์โดยนักปราชญ์วิยาสเดฟ อานาปายนีเป็นอีกหนึ่งพระนามหนึ่งของพระแม่ ซึ่งแปลว่าไม่ทอดทิ้ง พระลักษมีเป็นพระฉายาคู่บารมีของพระนารายณ์ พระแม่ทรงไม่เคยทอดทิ้งพระองค์ในทุกย่างก้าว แสดงเห็นถึงความภักดีและความเชื่อมั่นที่ไม่เคยหวั่นไหว พระลักษมีไม่เพียงเป็นเทพีแห่งความมั่งคั่ง แต่ยังเป็นความรักที่บริสุทธิ์ ความรักของพระแม่เป็นเครื่องหมายของการให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ซึ่งเป็นบทเรียนสำคัญให้เรายึดมั่นในความดีงาม การเสียสละ และความรักที่บริสุทธิ์โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน พระลักษมีปรากฏในรูปของเทพีที่ทรงประทับอยู่บนดอกบัว ซึ่งสื่อถึงความบริสุทธิ์และการไม่ถูกครอบงำจากทางมลทิน ดอกบัวจะเติบโตขึ้นมาจากโคลนตม แต่ก็จะเบ่งบานอย่างบริสุทธิ์อย่างไร้มลทิน ดอกบัวยังแสดงถึงความมั่นคง และการไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค บานอย่างสง่างาม แม้ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม เราสามารถเรียนรู้ได้ แม้ในช่วงเวลาที่เกิดความท้าทายต่อการดำเนินชีวิต ด้วยการปฏิบัติภักดีและไม่ยอมแพ้ เราสามารถแสดงความงดงามออกมาจากภายในได้อย่างสง่างาม เหมือนกับดอกบัวที่สง่างาม แม้เติบโตที่โคลน ฮะเรคริชนา